สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็แหลงเรื่องไม้กฤษณานะครับ ก็บอกเพื่อนๆ ว่าสารกระตุ้นมาถูกทางนะครับ แต่ว่าในดีก็มีเสีย ในเสียก็มีดีนะครับ ในดีมากก็มีเสียนะครับ ก็เสียมากเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ เรื่องในดีมีเสีย ในเสียก็มีดีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็บอกเพื่อนๆ ว่าสารกระตุ้นที่ผมผลิตนะครับ มาถูกทางนะครับ ก็คือมันก็มี 2 ปีก็เนื้อผุแล้วนะครับ ผุนิ่มแล้ว ผุนิ่ม แล้วก็ถ้าไว้นานก็ผุแบบนิ่มเป็นสะอาดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆ แลเสื้อก่อน ก็เดี๋ยวไปอธิบายข้างบนนะครับ ก็เนื้อไม่ได้เรียงนะครับ เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่า ก็มีคลิปใหม่ๆ เพิ่มเติมนะครับ นี่ก็เสื้อของไม้นะครับ สีดำดีแล้ว แต่ว่าตัดขายตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็มันปั่นได้แล้ว ปั่นได้ ปั่นทำความสะอาดได้แล้ว แต่ว่าถ้าไว้นานเพิ่มมูลค่าระดับสูงนะครับ ไว้นานเพิ่มมูลค่าระดับสูง ก็เรื่องทิศทางเรื่องตลาดก็มีอยู่ทั่วไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเกรดของไม้ ก็ยกระดับต่อไปจากนี้ก็ให้ไม้มันมีความหนาขึ้นนะครับ มันใช้เทคนิคพิเศษ ก็อันนี้ก็ให้เพื่อนๆ แล ก็เดี๋ยวไปอธิบายข้างบนนะครับ ยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ว่าอันไหนดีมีเสีย ในเสียมีดี มันแปลความหมายออกมาแล้ว มันเป็นมันพรือนะครับ ตามที่ผม ข้อมูลส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมเก็บข้อมูลมา เป็นข้อมูลส่วนตัว ที่เก็บข้อมูลมานะครับ อันนี้ก็เข้าแก่นแล้วนะครับ ผมก็สับเลย อันนี้ก็มีแก่นแล้ว อันนี้ก็มีเสื้อดำๆ แล้วนะครับ ก็ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ก็ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ แฟนแบบนี้มันจะมีความชื้นด้านใน น้ำจะดูดซึม มันจะดูดเป็นตัวประมาณคืบนะครับ ก็มันดีมากนะครับ ตัวนี้แฟนแบบนี้คือได้แน่นอน แต่ว่าขั้นตอนการทำมันก็ช้านะครับ มันก็ช้า ถึงก็ แต่ผมว่าในดีมีเสียก็คือ ถ้าโดนแสงแดดนะครับ อยู่กลางแจ้ง อยู่โดนแสงแดด แดดเผาร้อน ประมาณวันเดียว 2 วันก็เชื้อตายนะครับ เชื้อจะไม่ลุกลามข้างใน เชื้อจะตาย จะไม่ลุกลาม จะไม่กระตุ้นให้ไม้สร้างแก่นออกมาได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ร้อน ที่ร้อนกับที่ร่มนะครับ ก็มันมีข้อดีข้อเสีย ก็ข้อดีข้อเสียอีกแบบก็คือ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความพร้อมเรื่องกระตุ้นไม้กฤษณา ไม่มีความพร้อมก็คือไม่สามารถทำแบบนี้ได้ทั้งต้นนะครับ เพราะว่าข้างบนมันก็สูง ถึงว่ามันทำงานยากนะครับ ก็แบบนี้มันเหมาะ แต่สำหรับคนที่พร้อม มีทุน ที่จะจ้าง หรือว่าทำเอง แต่คนที่ขึ้นต้นไม้ได้ก็เหมาะไปนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่พร้อมก็คือ มันก็มีข้อดีนะครับ มีข้อดีก็คือ เราสามารถทำผิวเตินๆ ที่ต่ำ เรายัง 10 ต้น 100 ต้นก็แล้วแต่นะครับ หรือว่ายัง 4 ต้นก็แล้วแต่ ก็มันเหมาะสำหรับที่ว่าเราทำผิวภายนอกต้นหนึ่งสักประมาณ 10 ตัว 20 ตัว 30 ตัวนะ สำหรับที่ทำ แล้วก็เราสามารถแกะออกมาได้นะครับ แกะออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องโค่นต้นนะครับ เราก็ตัดประมาณนี้นะครับ ตัดก็เว้นระยะห่างตามต้องการนะครับ ให้ไม้มันอย่าให้ล้ม ทำด้านเดียวก็ได้ หรือว่าสองด้านสลับกันไปสลับกันมาก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่ง ก็นี่ก็แบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดา แต่ว่าก็ได้ผลแน่นอน ได้ผลจริงนะครับ อย่าให้เชื้อตัวนี้ตาย อย่าให้โดนแดดนะครับ ถึงก็ช่วงฤดูแล้ง พอช่วงฤดูแล้งก็มัน ถ้าเราหยอดเฉยๆ ความชื้นมันก็ไม่พอนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้ แต่ต้องแก้ปัญหา อย่าให้น้ำตัวนี้ร้อนนะครับ ก็ผมก็ยกระดับไปแบบนี้ในโซเชียล แต่ว่าของอินโดนีเซีย กัมพูชาไร เวียดนามไรนี่ ได้ผลดีมากนะครับ ทำแบบนี้ เขาทำทั้งต้นเลย แต่ว่าสารกระตุ้นก็ประเภทเดียวกับของผมนะครับ เพราะว่าเนื้อไม้มันเหมือนกัน ก็เนื้อเชื้อมันเหมือนกัน ถึงว่าผมก็ยกระดับเทคนิคพิเศษ ที่ว่าให้มีความชื้นนะครับ อันนี้ก็แบบธรรมดา นี่ก็แบบเทคนิคพิเศษของผมนะครับ ก็คือให้มีความชื้น ก็หลบมาตรงนี้ผมไม่ได้เรียบเรียงนะครับ เนื้อหาก็สับสนสักนิด ก็คือตัวนี้ เพราะว่าถุงนี้มันจะถอดออกมาได้นะครับ ถอดออกไปใช้ตอนอื่นได้ แล้วก็พอน้ำในนี้หมดก็คือถุงถอดออกมาได้ ถุงถอดได้ ตัวนี้ถอดได้นะครับ นี่ก็กันที่ล็อกไว้ ถอดได้ ก็ประมาณ 3 ถึง 5 เดือน ประมาณ 3-5 เดือน 3 ถึง 5 เดือนก็คือรูมันจะปิดนะครับ ตัวนี้รูมันจะปิด ก็คือมันจะปิดเร็ว แล้วก็มันก็ได้แก่นข้างใน ก็จบไปนะครับ แต่ว่ามันก็ได้แก่นระดับที่ว่าก็หนามากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องการให้มันตกน้ำมัน พอตกน้ำมันก็ผมก็ได้ออกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็คือใส่ไปแล้วก็เจาะรูให้มีอากาศข้างในนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเราถอดตัวนี้ออก ไม้นี้ก็เราถอดออก ถอดออกไม่หมดก็ไม่พรือนะครับ แต่ถอดออก มันยืดระยะในการที่ว่า ไม้มันจะปิดรูนะครับใช้เวลานานว่าก็คือให้มันมีความชื้นมากนะครับ <coughs> พอมีความชื้นมากก็ไม้มีสิทธิ์ตกน้ำมันนะครับ ตกน้ำมัน ชิ้นเดียว1ขีดหรือว่า2ขีด3ขีดครึ่งโลก็เป็นได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นพิเศษนะครับอันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวผมแต่ว่า เก็บข้อมูลมานะครับมีโอกาสเป็นตกน้ำมันครับ ก็เหมือนตัวนี้ก็ พอว่าเราตอดตัวนี้ออกแล้วนะครับอันนี้ก็เราตอดออกก้นตกมาก็มีความชื้นนะครับ พอมีความชื้นกัน น้ำไม่กั้งข้างในแล้วก็มีอากาศใต้ข้างในก็เชื้อลุกลามมาจะขึ้นไป พอขึ้นไปข้างบนลงหลางก็คือ เสื่อมลุกลามข้างใน ด้วยความชื้นนะครับก็ ไม้มันก็เห็นว่าเป็นแผลแต่อันตรายครับมันเอาน้ำมันมาโอ้มากนะครับโดยข้อมูลของผมนะครับที่ผมได้สังเกตการมาหลายๆตัวนะครับ ซึ่งมันตัวนี้ก็ พอทีหลัง มันจะเป็นรูเดียวนะครับมันจะเป็นรูเดียวแต่ว่า เราให้มันมีความชื้นช่วงฤดูฝน ช่วงฤดูฝนสัก ให้มีความชื้นช่วงฤดูฝน ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องสักประมาณ3เดือนก็มีโอกาสตกน้ำมันนะครับ ซึ่งในส่วนของฤดูแล้งก็เพียงเราหยอดเฉยๆก็ มัน เพราะว่ามันเม็ดน้ำนี่พอเม็ดน้ำนี่ก็คือมันจะแห้งปกตินะครับมันไม่มีความเป็นเชื้อราไม่ลุกลามนะครับ ก็เลย ฤดูแล้งก็ต้องทำแบบนี้นะครับดีมันจะดีว่าหยอดเฉยๆนะครับ มันจะดีว่าหยอดเฉยๆมันจะมีความชื้นอยู่นานประมาณ2 ถึง 3 เดือนไม่มีโอกาสตกน้ำมันนะครับ คือเราใส่ปกติก็มันเป็นตัวไม้กฤษณาอยู่แล้วนะครับแต่เชื้อต้องโรจริงๆนะครับเชื้อต้องไม่ตายแล้วก็เชื้อมันก็มีหลายตัว ผมค้นพบที่ใช้ได้ดีอยู่ก็2ตัวนะครับผมใช้อยู่2ตัว นึงก็ดีที่นึงก็ไม้ผุเร็ว ไม้ดำนะครับ ก็ เปื่อนๆเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้นะครับนะ ก็ข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดอีกทีนะครับหลายๆคลิปนะครับนี่ก็ไม่ได้เรียบเรียงเหนือ ก็ บอกเพื่อนๆนะครับผมมีสารกระตุ้นตัวนี้นะครับพร้อมส่งให้เพื่อนๆราคา สำหรับทำเตตำตอนละ10ชิ้นหรือ10ชิ้นไม่มีความปลอมแต่ถ้าทำเตสูงก็ เอาเตตำก่อนนะครับแล้วก็ซับปิ้วไปนอกออกมาแกะออกมาทีหลังก็เราไม่ต้องก่อนตอนนะครับ ก็ยังมีอีกแบบนะครับก็คือเรื่อง ข้างบนนะครับด้านบนถ้าเราทำแบบข้างหลังไม่สะดวกก็คือแฟนเป็นขวดใหญ่นะครับ แฝนเป็นขวดใหญ่ มันจะได้ไม้ชิ้นใหญ่ชิ้นยาวนะครับ ต้นหนึ่งก็เหมือนต้นนี้ก็ต้องเพิ่มอีก 2 ขวดได้นะครับ ก็มีคลิปแล้วนะครับ ที่ผมพิสูจน์ไม้ข้างบนสูง ว่ามันเป็นตัวใหญ่ตัวยาวจริงนะครับ ก็มีน้ำมันจริงๆ แต่ว่าก็ไปแกะออกมาเฉยๆ ไปเหลาเห็นข้างในก็ตัวนั้นได้เสียไปแล้วนะครับ มันเสียไป พอเราไปแกะเปิดออกมา เปลือกมันจะดันออกมาจากข้างใน พอเราไปเปิดแผลมันนะครับ ก็มีหลักฐานอยู่ เป็นคลิปนะครับ เพื่อนต้องการอีแลตัวนั้นก็ผมส่งให้แลได้นะครับ ก็ส่งเป็นคลิปไปแลได้ ถ้าเพื่อนต้องการอีแล ทักมา หน้าแรกก็มีช่องทางติดต่ออยู่แล้วนะครับ หน้าแรกของผมก็มีช่องทางติดต่ออยู่แล้ว หรือว่าคอมเมนต์ แล้วผมก็ใส่ไลน์ไปให้นะครับ มันร้อยแปดพันวิธีนะครับ สร้างแก่นไม้กฤษณา ก็เพื่อนเข้ามาแลเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็ผมจริงๆ แล้วก็ไม้มันเข้าแก่นแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ผมทำสาธิตให้เพื่อนแล แล้วก็สาธิตแล้วก็คือเอาจริงนะครับ เพราะว่าไม้ต้นนี้ยังไม่โค่นก่อนนะครับ ต้นนี้ที่ให้แลเนื้อแต่ก็เดียวนี้ ก็คือมันไว้ได้ 2 ปีนะครับ 2 ปี ไว้ได้อีก 2 ปี อีก 3 ปี 5 ปีนะครับ ก็เพิ่มมูลค่าระดับสูง ถึงผมก็ลองเร่งรัดตัวนี้เลย เร่งรัดให้มันเข้าแก่นเร็ว ตกน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผม แต่ว่านี่มันร้อนราวชั่วโมงนึง ร้อนราวชั่วโมงนึง นี้ก็คือมันไม่ เดี๋ยวค่อยเอาใบไม้มาปิดไว้นะครับ ค่อยเอาใบไม้มาปิดไว้ ใบไม้ที่ว่าใบใหญ่ๆ มาปิด ปิดอย่าให้มันแดดส่อง ถึงพอวันจ่ายมันก็ไม่พรือ เพราะมันอยู่อีกทางนึงนะครับ ก็เพื่อนมาแลเพิ่มเติมนะครับนะ ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็บอกว่าเพื่อน ชิ้นไม้ผมได้ไปพอประมาณแล้วนะครับ ผมจะสับเอาผิวภายนอก ก็ทดลองตลาดแล้ว ก็ถือว่าพอคุ้มค่าแรงอยู่นะครับ แต่ว่าไม้ที่ผมแกะไปเป็นชิ้นๆ ยกตัวอย่างมันต้นนี้ก็คือแกะไปก็ได้เป็นชิ้นไม้ก็พอคุ้มค่าแรงนะครับ คุ้มค่าแรง แต่ว่าเราพัฒนาให้ไม้มันได้หนาหวาเดิมที่ผมทำได้นะครับ แต่ว่าได้แกะออกไปแล้ว ก็แค่นี้นะครับนะ สวัสดีครับ